ในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และเป็นยุคทองของเอเชีย หรือ Asian Century อาเซียนกำลังเป็นที่จับตามองว่าเป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยศักยภาพ ในขณะเดียวกันภูมิภาคของเรา ก็เผชิญกับความผันผวนและความท้าทายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม รวมทั้งการแข่งขันและความตึงเครียดระหว่างประเทศมหาอำนาจ อาชญากรรมข้ามชาติ และภัยธรรมชาติ ซึ่งล้วนส่งผลกระทบต่ออาเซียนโดยตรง ในอนาคตข้างหน้า อาเซียนจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง และจะต้องเตรียมตัวอย่างไร เพื่อรักษาความมั่นคงและเสถียรภาพ สร้างเศรษฐกิจให้เจริญรุ่งเรือง ทำให้ประชาชนในภูมิภาคมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี และเป็นภูมิภาคที่คงความโดดเด่นในเวทีโลกได้ นับตั้งแต่การก่อตั้งอาเซียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ และก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อาเซียนได้ก้าวผ่านหลายช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่การเริ่มพัฒนาและรวมตัวทางเศรษฐกิจในระยะเริ่มแรก การขยายสมาชิกภาพ การเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ และการเผชิญกับโรคระบาด ไม่ว่าจะเป็น ซาร์ส ไข้หวัดนก หรือโควิด สิบเก้า ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยทำให้อาเซียนต้องเร่งขับเคลื่อนและบูรณาการในภูมิภาค ที่ผ่านมาผู้นำอาเซียนได้มีการกำหนดอนาคตและวางจุดมุ่งหมายของประชาคมอาเซียนไว้ในวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า และมีแผนงานหรือ Blueprint สำหรับปฏิบัติตามวิสัยทัศน์ฉบับนี้ ซึ่งประกอบด้วยแผนงานของทั้งสามเสาหลักอาเซียน ได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน และประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง ลดความเหลื่อมล้ำในภูมิภาค และส่งเสริมให้มีสังคมอาเซียนที่เอื้ออาทร เอกสารเหล่านี้กำหนดแนวทางการดำเนินงานของอาเซียนจนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาเซียนจึงต้องหารือเพื่อวางกรอบและแนวทางในการส่งเสริมการสร้างประชาคมอาเซียนในอนาคตข้างหน้าต่อไป โดยการจัดทำวิสัยทัศน์ฉบับใหม่ ซึ่งจะเป็นเข็มทิศสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนอาเซียนในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า วิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน คริสตศักราช สองพันสี่สิบห้า จะส่งเสริมให้อาเซียนบรรลุเป้าหมายการเป็นประชาคมที่มีความเข้มแข็ง มีนวัตกรรม มีพลวัต และยึดประชาชนเป็นศูนย์กลางในอีก ยี่สิบ ปี เข้มแข็ง Resilient ในการเป็นประชาคมที่เข้มแข็ง อาเซียนจะต้องพัฒนาขีดความสามารถในการรับมือกับความท้าทายต่างๆ ทั้งผลกระทบจากการแข่งขันของมหาอำนาจ การแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์ ภัยความมั่นคงทางไซเบอร์ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยธรรมชาติ ตลอดจนโรคระบาดที่อุบัติใหม่ โดยอาเซียนจะต้องมีความสามารถในการคาดการณ์รับมือต่อความท้าทาย และฟื้นตัวจากผลกระทบที่เกิดขึ้นให้ได้อย่างรวดเร็ว มีนวัตกรรม Innovative ในการเปลี่ยนแปลงไปสู่ประชาคมที่มีนวัตกรรม อาเซียนจะสนับสนุนการค้นคว้าวิจัยนวัตกรรมใหม่ๆ และพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูงในทุกๆด้าน รวมทั้งการสร้างเมืองอัจฉริยะที่ยั่งยืน การส่งเสริมเทคโนโลยีดิจิทัล และการเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดและความเป็นกลางทางคาร์บอน เพื่อมุ่งสู่การเป็นกรีนอาเซียน และก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ขณะเดียวกันต้องส่งเสริมการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้ประชาชนในภูมิภาคเป็นแรงงานที่มีทักษะสูง และเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน ซึ่งจะทำให้ประชาคมอาเซียนก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม มีพลวัต Dynamic อาเซียนจะเป็นประชาคมที่มีความเจริญรุ่งเรืองและมีพลวัต โดยส่งเสริมให้อาเซียนมีบทบาทเชิงรุกในประชาคมโลก และเสริมสร้างกลไกที่อาเซียนมีบทบาทนำ ตลอดจนการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับคู่เจรจา ภาคีภายนอก และแสวงหาพันธมิตรใหม่ๆ นอกจากนั้น อาเซียนมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้เล่นสำคัญที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันในเศรษฐกิจโลก และเป็นศูนย์กลางการผลิตอุตสาหกรรม และเป็นส่วนสำคัญของ supply chain ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก รวมทั้งจะเสริมสร้างความเชื่อมโยงในภูมิภาค โดยส่งเสริมการขนส่งที่ไร้รอยต่อ และการเชื่อมโยงทางดิจิทัล ภายในอาเซียน และกับภายนอกภูมิภาค เพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนและเปิดกว้าง และมีความสามารถในการปรับตัวให้ทันตามกระแสโลก และที่สำคัญที่สุด มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง People Center ประชาชนคือเป้าหมายสูงสุดในการพัฒนาประชาคมอาเซียน การสร้างประชาคมเอื้ออาทรที่ทุกคนมีโอกาสเท่าเทียมกัน มีความปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดี เราจะไม่ทอดทิ้งคนกลุ่มใดไว้ข้างหลัง ส่งเสริมสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนทุกกลุ่ม เสริมสร้างพลังแก่สตรีและเยาวชน เพื่อใช้ศักยภาพและมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ทุกคนสามารถเข้าถึงบริการทางสังคมที่ดีขึ้น เช่น การศึกษาและสาธารณสุข รวมทั้งสามารถอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรอย่างยั่งยืน ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในภูมิภาค อีกทั้งการส่งเสริมความเชื่อมโยงระหว่างผู้คน สังคม วัฒนธรรม และการกีฬาจะนำไปสู่การสร้างความร่วมมือในภูมิภาคที่ยั่งยืน และเสริมสร้างอัตลักษณ์ร่วมกันของอาเซียน ด้วยวิสัยทัศน์ประชาคมอาเซียน คริสตศักราช สองพันสี่สิบห้า ประชาคมอาเซียนจะมีความมั่นคงและมีเสถียรภาพ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและยั่งยืน เชื่อมโยงกันในทุกมิติ และที่สำคัญ อาเซียนจะเป็นประชาคมที่ทุกคนมีส่วนร่วม มีโอกาส และมีความเป็นอยู่ที่ดีและเท่าเทียมกัน การพัฒนาประชาคมอาเซียนให้เป็นประชาคมที่มีความเข้มแข็ง มีนวัตกรรม มีพลวัต และมีประชาชนเป็นศูนย์กลางได้นั้น ไม่เป็นเพียงเป้าหมายของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นเป้าหมายร่วมกันของพวกเราทุกคนในประชาคมอาเซียนนี้ นี่คืออนาคตที่อาเซียนมีจุดหมายร่วมกัน อนาคตที่ทุกคนจะเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จ